สวัสดีครับผมก็เช้าเช้านะครับก็วันนี้โอกาสดีครับผมเดี๋ยวถ่ายกระบะให้ดูดีกว่าเป็นกระบะ เกรดมิดนะครับเป็นตัว Prerunner น่าจะเป็น Rocco รถจะเป็นสีขาวนะครับผมแต่เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หก speed เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับก็ ถือว่าเป็นกำลังที่เหมาะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมภายในและภายนอกกันนะครับผมรถก็ขึ้นมาเมื่อวานนะ คันนี้จะเป็นรถเดิมนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรนะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมไปดูรถจริงกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นโฉมของด้านหน้านะครับเกรดมิดนะครับไฟโปรเจคเตอร์นี่นะครับผมไฟสวยครับผมก็หน้าก็จะเหมือนกับ Revo Rocco นะครับผมเนี่ยครับผมก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วย ไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ซุ้มล้อนะครับที่มาพร้อมด้วยนะครับผมก่อนหน้านี้จะไม่มีซุ้มนะครับแล้วมาในส่วนของยางนะครับยางตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะครับผมสอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับผมแล้วมาดูในช่วงล่างนิดนึงครับผมเนี่ย พวกโช้คพวกสปริงนะครับนี่ครับผม ด้านข้างมีอะไรมาบ้างกระจก เป็นโครเมียมนะครับนี่ มีไฟเลี้ยวให้ด้วย แล้วก็ อ่า อับด้านข้างนะครับ บันไดข้างนะครับผมส่วนด้านในด้านในก็ แผงประตูแผงประตูจะเป็นหนังนะครับเป็นซอฟต์นะครับนิ่ม อ่าส่วนนี้จะเป็นหนังก็จะนิ่มส่วนนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูป อ่าสวิตช์ control ควบคุม ปุ่มต่างๆของกระจกนะครับนี่อยู่ ส่วนนี้ของรถนะครับ ด้านข้างเบาะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าเหมือนเนี่ยครับเอนไฟฟ้าได้ครับผมขึ้นลงไฟฟ้านะครับเป็นหนัง ส่วน โซนนี้ก็จะเป็นเปิดถังน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันดีเซลนะแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้านี่ครับผมตัวใหม่พี่ ตัว Euro Five นะครับเป็น Euro Five นะครับผม ขจัดเขม่านะครับนี่ กุญแจก็จะเป็นกุญแจ jackknife key อยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในบ้าง ขออนุญาตขึ้นมาด้านบนนะครับพวงมาลัยอ่า TOYOTA จะดีไซน์พวงมาลัยทุกรุ่นคล้ายกันหมดนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับหนัง ก็มีมาพร้อมกับ สวิตช์ control นะครับแล้วปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ส่วนแอร์ก็ปกตินะครับเหมือนเดิมครับผม จอเปลี่ยนใหม่นะครับนี่จอดีไซน์ใหม่นะครับ จอจะเป็นแนว ประมาณนี้ครับผมไม่เหมือนรถเก๋งนะรถเก๋งจอจะสูงขึ้นมานะครับ ส่วนของด้านบนด้านบนได้อะไรบ้างนี่ครับผมตัวนี้จะไม่มีกระจกนะ เป็นบังแดด ไม่มีกระจก อย่างก็ ที่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็ เปิดไฟนะครับนี่ครับผมประมาณนี้ครับผมด้านบนนะ ในส่วนของด้านล่างแอร์แอร์ก็เป็นแอร์ ระบบบิดนะครับเนี่ยลูกบิด อ่าครับผม แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ด้านล่างก็นี่ครับผมปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ มีสองฝั่งนะครับนี่ โอเค ก็ในส่วนของเกียร์เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์หก speed นะครับเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ก็ถุงเกียร์ก็เป็นหนัง ก็ดีไซน์สวยครับผม ก็มาพร้อมกับเบรกมือก็เป็น drum นะครับเนี่ยเบรกมือเป็น drum โหมด Eco โหมด Power นะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะ ก็ ประมาณนี้ครับผมเบาะฝั่งคน ผู้โดยสารก็หนังนะครับ พนักพิง วางแขนก็เป็นหนังนะครับ โซนด้านหลังเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูด้านหลังบ้าง อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลัง นี่ครับผม โซนด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันครับผมวัสดุก็จะเป็น สีแววครับผมเหมือน piano black เนี่ย สวยครับผม เบาะอ่าเบาะก็เป็นสามารถวางแก้วน้ำได้นะครับนี่ประมาณนี้ ด้านหลังฝั่งคนขับ ก็จะมีที่เก็บ เอกสารซองเอกสารฝั่งผู้โดยสารก็มีนะครับ ส่วนลำโพงก็มีมาให้นะครับนี่ประมาณอยู่ด้านข้าง อ่าแล้วก็ ที่แขวนนะครับไว้แขวน แล้วก็ราวจับด้านบนนะครับ มาดูในส่วนด้านหลังด้านหลังยางก็เหมือนเดิมครับผม ของ Bridgestone นะครับ ก็เป็นล้ออลอย two-tone นะครับผมสีดำตัดเงานะครับแล้วก็เป็นโครเมียม ส่วนช่วงล่างอ่าเนี่ยครับผมเห็นหมายถึงเลข เอ็ม อาร์ ศูนย์นะครับเป็นเลขตัวถังนะครับ เนี่ยครับเห็นได้อย่างชัดเจน ก็ประมาณนี้มาในดูในส่วนของด้านหลังนี่ครับผม Prerunner Super Flex Suspension นะครับผมไฟก็เป็นไฟไฟเลขสามนะครับดีไซน์สวยนะครับผม นี่ โลโก้ Hilux REVO เซนเซอร์ ตัวนี้มีกันชนท้ายมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นกันชนที่มาจากโรงงานโดยตรงเลยครับผม แล้วก็เกรด Mid เขาจะมีกล้อง กล้องถอยหลังนะครับเนี่ยครับผม กล้องถอยหลังมาให้ด้วย โลโก้ TOYOTA ฝั่งนี้ก็ เหมือนกันนะครับผมน้ำมันก็เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ดี เจ็ด ก็มีทั่วไปทุกปั๊ม มาดูด้านฝั่งผู้โดยสารฝั่งผู้โดยสารมีอะไรบ้างก็เหมือนกันครับนี่ เพิ่มมาเล็กๆน้อยๆครับผมว่าไว้แขวน อะไรได้ประมาณนี้ครับ มาดูในส่วนของราคาราคาคันนี้จะเป็นสีขาวนะ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่ กิโลต่อลิตรครับผม ก็เป็นเกรด มิดนะครับ Prerunner สองจุดสี่ ก็ประมาณนี้ครับผมใครอยากเห็นรถจริงก็มาชมที่โชว์รูมดีกว่าครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งขึ้นมาเมื่อวานนะครับผมก็จอดโชว์เดี๋ยวน่าจะไม่เกินอาทิตย์ ก็เดี๋ยวจะติดจองอยู่แล้วครับผมเพราะรถพวกนี้จะสลับกันขึ้นมาโชว์ทุกคันนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่อยากเห็นรถจริงก็ขึ้นมาดูที่โชว์รูมได้นะครับผมหรือติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผมทักแชททักไลน์โทรเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม